สวัสดีครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เครื่องอัดเม็ดรุ่น ใช้กะติดหน้ารถไถนะครับ ผมรุ่นนี้ แบบนี้เลยนะครับ หน้าตาแบบนี้เลย อัดมาก็เป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับ
ติดหน้ารถไถ เป็นแบบนี้แล้วตัวนี้มีแบบกี่ลูกกลิ้งคะ
ครับผม มี สามลูกกลิ้งสี่ลูกกลิ้งและแต่เล็กใหญ่
สอง สองลูกกลิ้งก็มี
สองลูกกลิ้งสองสามสี่ครับผม
อ๋อสองสามลูกกลิ้งก็มี อันนี้รุ่นตัวนี้ที่ลองเมื่อกี้กี่ลูกกลิ้ง
รุ่นหน้าหน้าแว่นหกนิ้วนะครับหกนิ้ว
สองลูกกลิ้งใช่ไหมคะ
ครับผม ท่านใดสนใจนะครับผม
อ๋อ ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ติดต่อได้ที่ โรงกลึงทรัพย์สำราญ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง แปด นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ห้า สี่ สอง สอง ห้า ห้า นะครับ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อำเภอบ้านยางตำบล <laughs> ตาอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
โอ้แมว
เงินใส่แต่เจ๊แหงเย็นตอนน้อง
เหรอ
นะครับ ติดต่อได้นะครับ ทุกช่องทางนะฮะ ยกเว้นช่องประตูกับหน้าต่างไม่มีทางเข้าครับ
ช่องไหนบ้าง ติดติด
ทาง Facebook ทาง Google ทาง TikTok ก็มีนะครับผม ติดต่อได้เลยนะครับ
ทาง Shopee มีไหมคะ
มี Shopee และ Lazada นะครับ เข้าไปดูนะครับผมเครื่อง อัดเม็ดเครื่องสับหญ้าของทางโรงกลึงมี
มีมีมีอะไรต่อมีอะไรบ้าง
มีมีหลายรายการเลยนะครับ มีเครื่องสับหญ้า เครื่อง อัดเม็ด เครื่องสับหญ้าก็มีประมาณห้ารุ่น เครื่องอัดเม็ดมีประมาณ สี่ห้า รุ่นนะครับผม แล้วก็เป็นเครื่องผสมอาหารตั้งแต่ ห้าสิบ กิโลขึ้นไปถึง หนึ่ง ตัน สอง ตันนะครับ มีหมดเลย
มีอะไรอีก
แล้วก็มีเกี่ยวกับอะไรเจาะบาดาลนะครับ
สายพานลำเลียงท่อเกลียวลำเลียงมีไหมคะ
สายพานลำเลียงท่อเกลียวลำเลียงครับ แล้วก็งานตามแบบที่ลูกค้าอยากได้นะครับ
เครื่องตีป่นมีไหมคะ
ก็ตีปนมีตั้งแต่หน้าอกหกนิ้วยันนู่นแหละสี่สิบห้าสิบนิ้วครับผม
เครื่องร่อนเครื่องคัดแยกมีไหม
มีครับมีมีหมดเลยครับ
โอ้อะไรก็มีหมดนะ
มีครับผม
ไปที่นี่ที่เดียวมีครบ
มีที่มาที่นี่ที่เดียวก็จบทุกเรื่องครับผม แต่เรื่องแม่ไม้ไม่มีนะครับผม
เหรอ
ขอบคุณครับ